เขาอันนั้นมันใครอยู่เห็นเขาซื้อไอ้แบบว่ามันตายแล้วผัดแนวนึงน่ะ
มา มาเด้อมายกสะดุ้งเด้อบัดนี้พุ่นน่ะว้ายเต้นออก โอ้ยเต้นออกโอ้ยนั่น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 
หมอปวง
นั่น
จังไรเขาก็ลดราคามันไม่ดี
นั่น มาตึกสะดุ้งเด้อมาตึกสะดุ้ง
หมอเราไปตัดกล้วยเฮ้ยยังใจจะมือตอนนี้จะได้ไป
ตัดกล้วยผิดเหลืออี
กล้วยมา
ห่อข้าวต้มวันที่27โอ้ยมีแม่น25
25มื้อนี้ก็20
มื้ออันนั้น26มื้อห่อเข้าน่ะ
มัน
เออ26
ก็พอดีแหละมาขายกล้วยไอ้
เออตัดหน่อยลายบ่มลายๆเนี่ยมาขาย ว้ายเต้น เว้ยอุ้ยปลาคือทื่ออยู่ว่าสบัด
คนมือได้ผู้ได้โซ่หมดแล้ว
โอ้ยโหเสียบ เด้อมาตึกสะดุ้งเด้อมื้อนี้ตึกสะดุ้งนำกันเด้อบัดนี้ ยกยอยกยอ ป่าน่ะเลยจากอุบาทแท้นี่ ไอ้ถุงนั้นกับอีไอ้หนึ่งบ่ ป้าดตึกมือละผัดมือโคบัดนี้ ค่อยนี่ละ ค่อยนี่ ค่อยเอาข้าวมาเฮ้อเขาแกง อันนี้กินมาส่งเขา
ใช่จังไล่ไปแน่ เพื่อเขาป้านั้นมาเด้อ
ฟ้าเผือ
อีโน่กับแอนตาซินกับซุ่ม ยาท้องอึดท้องฟื้นน่ะ
ยายแตนเอาข้าวไปฮอดเท่าเริ่มแล้วบ่สะ เอา ความว่าผมว่าเอาข้าวไปส่งเท่าเริ่มผมว่า
โอ้ยมีไปกับตาลดอกแตนซื้อรถ
เท่าเริ่มมีมา โอ้ยพันโอ้ย
รถตะกี้พุ่นยังให้อยู่บ้านนาแก่พุ่นแล้วเนาะดวง
<laughs> ว้าวดีเนาะกะแม่นนั่นแหละตะกี้เนาะ
โอ้เปล่าให้กวนมาสิโดนด่าอีเว้าดีหลาย
ว้าวดีไร
กูใจหูแล้วบอกบ้านนี่ พุ่นยังกินเขาดิ
<laughs> ไปตึกไปตึก2 โมง ส่งอีน้องไปโรงเรียนแล้วก็มานี่ อุ้ยสามตัวสามตัว
มันปลากำลังซื้อได้สอง
ปลากำลังทื่อ โอ๊ยไปยกสะดุ้งให้เขาก่อนจ้ะ มาเด้อมาเด้อมายก
พวกซุ่มเขา EM ไม่ได้มา
สะดุ้งมาหันดี
บ่